Why you still looking at me? Why you looking at me?
ฮัลโหลสวัสดีครับ
แบกด้วยนะไปเล่นอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
แบกด้วยนะเพิ่งเคยเล่นอ่ะยังไม่ค่อยเก่ง
เราเอ๊ะเดี๋ยวดิเสียงนี้ผู้หญิงเสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิง ไหนเบอร์สามเหรอ ฮัลโหลไม่เคยเล่นเหรอ จริงป่ะ
จริงเพิ่งโหลดมาแป๊บเดียวเองยังเล่นไม่คล่องเลย
เอ้ยมันจริงดิ เฮ้ย จริงดิ ให้สอนให้ป่ะให้สอนให้ป่ะ นี่
ขอลองยิงหน่อยดิยืนนิ่งๆหน่อย
เอายิงให้โดนยิงให้โดนอ่ะยิงให้โดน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  ยิงให้โดนดิยิงให้โดน อืม เฮ้ยทำไมเพิ่งเคยเล่นอ่ะเกมออกมาตั้งหลายปีแล้ว ยิงให้โดนดิ
อืม <laughs> เอา
เอาเอา
หัวเราะ
เอ้ยเบอร์สามชื่ออะไรอ่ะ ฮะ
ชื่อโอ
โอมอ๋ออายุเท่าไหร่ได้เรียกถูกว่าเรียกพี่เรียกน้อง
20ค่ะ
อ๋อก็อืมก็ได้ก็ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว add เพื่อนมาหน่อยดิ add เพื่อนมาหน่อยดิ สองเจอท่า สวย F16 อีกแล้ว ไม่มีกระสุนโอ้ มาเนี่ยมาเนี่ยตามมา ไม่
โอเคค่ะ
เจอกระสุน มาตามมา พาไปรูดของ นี่ มีหมวกยังมีหมวกยังไม่เอาหมวกอ่ะมีแล้วเลย ทำอะไร เล่นหน้าไม้เหรอ
เน็ตไม่ค่อยดีอะค่ะ
ไปทางไหนดีวะ มาเนี่ยเนี่ยตามมาเราตามมาเรา เก็บปืนวิ่งกด X ดิกด X อ่ะกดตัว X เนี่ยไปเก็บปืนอย่างเนี้ย นั่นแหละ วิ่งเร็วขึ้นเวลาปืนออกกด X แค่นั้นแหละแล้วกด1กับ2ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวแอดเพิ่มหน่อยดิ เล่นอีกไหมเดี๋ยวพัก
แอดไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ
เล่นตาเดียวก็พอแล้ว
อ้าวไม่เล่นแค่ตาเดียวอ่ะ
เรา chicken dinner ค่ะ
ฮะ มันมีคนรูทไปแล้วนะ ระวังระวังมันจะมีคนนะ นู่นไง เบอร์4โดนแล้ว เบอร์3ระวัง ระวังวิระวังวิระวังระวัง ยืนแบบนั้นเลยเป้านิ่งอย่าตาย ไม่มีสโคปอีกโอ้ย ชุบไม่ได้อะที่โล่งเกิน
มีสโมกเปล่ามีสโมกเปล่า
สโมกมี สโมกไปแล้ว อุ้ยอุ้ย สโมกไม่ถึงอ่ะ อยู่ เฮ้ยไม่มีสโคปอีกยิงไหนวะเนี่ย
เอาไงดีวะ
เบอร์สามมีเบอร์สามมี
พี่ผมไปไม่ได้
เบอร์สามมี smoke ไหมมี smoke ไหมอุ้ย ชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบ กด X โอ้ย
ไม่มีสโมกค่ะไม่มีไม่มี
โอเคไม่เป็นไร โอ้ยไม่มีของเลยเลยโว้ย อยู่บนบ้านชั้นสองใช่ไหมเห็นฮะตรงชั้นลอยอะ สโคปก็ไม่มีเลยเว้ย โอ้ย ยิงแม่นแน่ เอ้ยวิ่งตัวนึงวิ่งตัวนึง เอ้ยเพิ่งเคยเล่นจริงดิถามตรงๆเบอร์สามโอม
เพิ่งเคยเล่นค่ะเพิ่งเคยเล่น
มายิงแม่นจังวะ มาช่วยชาร์จหน่อยเบอร์หนึ่งระวังนะ
มันโมกเมื่อกี้
เบอร์หนึ่งระวังนะยังมีอีกนะ เมื่อกี้วิ่งมาตัวหนึ่ง ศพเพื่อนเมื่อกี้ศพเพื่อนอยู่ไหนศพเพื่อนเมื่อกี้ ไม่เพิ่งจะเล่นจริงอ่ะยิงแม่นจังวะ เข้าหัวแล้วเมื่อกี้ตัววิ่งอยู่ก็ยิงโดนอีก เฮ้ยเพิ่งเคยเล่นจริงเปล่าเนี่ย
มันโฟค่ะ
อ๋อไม่เลื่อนรถอ่ะ เบอร์หนึ่งระวังระเบิด
มีคูณสี่ค่ะ
เอาแล้วไม่บอก
ลืม
เรียบร้อยเรียบร้อย ยังมีอีกไหมวะ โอมาช่วยหน่อยโอมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเข้ามาเข้ามา ดูให้หน่อยดูรอบข้างหน่อยยังมีอีกไหมยังมีอีกไหม ดูให้หน่อยนะ ยิงอะไรวะ อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เพื่อนระวังนะเพื่อน เฮ้ย เคยเล่นจริงเพิ่งเคยเล่นจริงเหรอวะเนี่ย เฮ้ยเธอ โกหกเราหรือเปล่าเนี่ย เริ่มจะไม่เชื่อแล้วว่าเพิ่งเคยเล่นจริงๆ
มีกระสุนเขียวไหมคะขอหน่อยค่ะ
มีมาเอามามาเอามา มา มานี่มานี่มานี่ เอาไป อุ้ย อยู่ไหนวะ ของบักกี้เหรอ เฮ้ยเห็นแล้ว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  ระวังซ้ายระวังซ้าย โอ้ย อยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอา โอมเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอยู่หลังบ้านหลังบ้าน
บ๊ายบายค่ะ
ไม่เล่นแล้วเหรอ
<laughs> บ๊ายบาย